ไป
ปะ
ไปเดินไป เป็นไงวิวสวยไหมคะ
สวยมากเลย
เออทำไมตาหยีลูก ฮะ
แดดร้อน
<laughs> ไปอยู่ในร่มก่อนไหม
อยากจะมานั่งนะแต่ว่าเดี๋ยว
น้องพลอย จ้าเอ๋เป็นไรอ่ะร้องไห้มาอ่ะ ฮะลูก กินขนมไหม อ่ะ
กินได้เลยไหมอ่ะ
ไอศครีมกินได้เลยค่ะ
ไม่มีช้อน
ข้างในก็
น้องระบายสีเหรอคะน้องพลอย
ทิชชู่ไหม
ชอบชาไทยก็เป็นแบบนี้แหละ อันนี้ชาไทยหนึ่งไอติมอีกหนึ่ง
ค่ะ อืมมีสีกินแต่ชาไทยเนาะ
นะ เอาเป็นสีเหรอคะ
โอ้โหมือเริ่มหมดแล้วนะคะลูก
น้องทำอะไรศิลปะ กินให้มันเรียบร้อย
อร่อยนะคะน้องพลอย ฮะหันมาบอกคุณลุงหน่อยสิ น้องพลอย อร่อยเนาะเยี่ยมทำไมเยี่ยม ชูนิ้วสิเยี่ยม ทำไมอะทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ แล้วพี่เพิร์ดอ่ะ นี่พี่เพิร์ดเยี่ยมเลยอะ ถ่ายรูปหน่อยสิ ยิ้มหวานหน่อยดิยิ้มหวานหน่อย สู้ๆก็ได้สู้ๆให้คุณลุงคุณลุงกินนะ
สู้
คุณลุงกินหน่อยได้ไหม ทำไมอ่ะ อันนี้อันนี้ทิ้งอ่ะ เดี๋ยวหล่นนะลูก
มีใครอีกนะ
อืมมีเครื่องเคียงเพียบเลย แล้วเด็กคนนี้กินอะไรเนี่ย
ขนม
<laughs> กินขนม อะไรคะ
นี่ไง
Your destination is on the left.
นะ
คนละหกสิบ
จ้ะ
ผู้ใหญ่สามเด็กสองครับ
เด็กไม่คิดค่ะ ผู้ใหญ่สามคนร้อยแปดสิบค่ะ
อ่ะ แต่ว่าสวยของเขาอยู่อะ
อืม เป็นสวยจริง
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องหนูกับลุงลุงหนูด้วยค่ะ สักหน่อยปะล่ะขอบคุณค่ะ